ขออภัยเจ้าของบ้าน กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเบาๆทันทีเมื่อนักแสดงสาวเจนิส เจนิสตาได้ไปร่วมงานแต่งงานคู่ของหมากปริญ คิมเบอร์รี่ โดยในงานนี้เจนิสได้สวมชุดเดรสสีขาว ซึ่งบางคนนั้นมองสาไม่เหมาะสม ซึ่งทางด้านเจนิสก็ยังได้โพสต์คลิปชี้แจงโซเชียล พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า ขอโทษเจ้าภาพด้วยนะคะหนูรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆใดๆ คือยินดีกับคู่บ่าวสาวมากๆอบอุ่นมากหลายอารมณ์สุดๆ ซึ่งเจนิสได้ชี้แจงเล่าเรื่องนี้ไว้ว่า จะมาเล่าความโง่ของตัวเอง ให้ฟังคือตนใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิมแต่ไม่เคยรู้เลยว่าไม่ควรใส่สีขาวไปงานแต่งตื่นเช้ามากินข้าวกับที่บ้านพี่น้องก็คือสวดยับให้ทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือพี่ก็เลยบอกว่าถ้าใครใส่ชุดขาวมางานแต่งก็คือนินทาเลยนะ นี่ก็แบบให้ที่มาเล่าให้ฟังจะมาบอกว่าคือการให้เกียรติคู่บ่าวสาวสำหรับคนไม่รู้และยอมรับว่าตนไม่รู้เลย รวมถึงชาวเน็ตหายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นในมือพี่ใช้อะไรคะน่าใช้มากกกกเพิ่งรู้เหมือนกันค่าแง เพิ่งรู้เหมือนกันว่าห้ามอใส่สีขาวแงงงเล่าได้น่ารักดีค่ะไม่น่าจะมีใครโกรธได้ลงคออ่ะฉันก็เกิดมา ยี่สิบแปด ปีไม่เคยรู้เลยเหมือนกันนนห้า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 ใครตั้งกฎนี้ขึ้นมาเนี่ยคือคิดอย่างเดียวงานมงคลคือห้ามแต่งสีดำไม่นันบอสุดคุณผู้ชาย นอกนั้นไม่รู้อะไรเลย เคยได้ยินมาเหมือนกันครับไปงานแต่งทางที่ดีคือเลี่ยงสีขาว นี่ก็เพิ่งรู้เลยเคยใส่ไปด้วยนะ เมาตัวเองน่ารักเทล ชาวเน็ตบางท่านก็เหมือนไปโกรธผัวโกรธหมาที่บ้านมาแล้วมาลงกะ บอกคนอื่นตามโซเชียลพูดจาหยาบหยาบคายๆน้องเจนิส อย่าคิดมากนะครับปล่อยเป็นอากาศไป